สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันหกสิบเจ็ด เนาะ เรามาสีข้าวเพื่อนเอาข้าวมาสีเนาะที่โรงสี วันนี้ เจ้าของโรงสีกำลังสีข้าวอยู่เนาะตอนนี้เรามาทันเวลาพอดีเนาะ นี่ตอนนี้โรงสีก็กำลังทำงานอยู่ ข้าวก็กำลังไหลมาเพื่อนนี่เม็ดข้าวเนาะที่สีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาชม รอบๆโรงสีเลยเพื่อน วันนี้มารีวิวโรงสีโดยเฉพาะเลย <laughs> เป็นโรงสีข้าวตั้งแต่ดั้งเดิมเนาะแต่สมัยก่อนมาแล้วเนาะ หลายปีแล้วโรงสีนี้เนาะ เรามาสีบ่อยมากเลยโรงสี โรงสีนี้เนาะ จะนำข้าวใส่กระสอบมาแบบนี้เนาะ บางทีเจ้าของว่างๆก็ไปหาเอาข้าวตามหมู่ตามบ้านเนาะเอามาสีให้เนาะ แต่ถ้าเจ้าของไม่ว่างเราต้องเอามาเองเพื่อนเอามาสี มาให้เจ้าของโรงสีสีให้เนาะ สีเป็นประจำเลยโรงสีนี้น้องเพื่อน ชาวบ้านที่แถวหมู่บ้านนี้ก็จะเอาข้าวมาสีที่โรงสีนี่แหละเนาะ เป็นโรงสีในหมู่บ้านเนาะแถวชนบทเพื่อน เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ ชมบรรยากาศการสีข้าว เอาข้าวเปลือกมาสีให้เป็นข้าวสารเนาะ นี่เอาปี๊บมารองเม็ดข้าวสารแบบนี้เพื่อน จะมีที่สำหรับข้าวสารไหลออกมาแล้วก็ แกลบก็จะไหลไปข้างหลังแล้วก็ รำก็จะไหลไปอีกช่องหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งข้างๆเนาะเดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศรอบๆโรงสีเลยเนาะเพื่อน ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้โรงสีก็กำลังทำงานอยู่เนาะ โรงสีก็กำลังทำงานอยู่เพื่อนตอนนี้ สายพานเยอะมากไม่รู้ตรงไหนต่อตรงไหนเนาะเราอธิบายไม่เป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องการทำงานของโรงสีเท่าไหร่เนาะ เราเคยแต่ให้เขาสีให้เพื่อน เคยให้เขาสีให้เป็นประจำเนาะ ก็เลย ไม่เคยมีโรงสีเพื่อน ชาวบ้านที่นี่ก็ส่วนมากก็จะเอาข้าวมาให้เขาสีให้เนาะ ส่วนมากเพื่อน ข้างหลังก็จะเป็นแกลบเพื่อนเป็นแกลบไหลออกมาข้างหลังตรงสายพานข้างหลังสุดตรงนั้นเนาะ ตรงท้ายสุด แกลบก็จะไหลไปกองรวมกันเป็นกองใหญ่ลงข้างล่างข้างหลังเลยเนาะ เป็นกองเยอะมากเลยแกลบก็ขายได้เพื่อนเจ้าของโรงสีก็มีคนมาจองเอาไว้แล้วแกลบเนาะ ขายได้เหมือนกันนะเพื่อน ได้ทั้งเจ้าของโรงสีก็จะได้ตรงส่วนนี้ก็คือแกลบแล้วก็ได้รำเนาะรำอ่อนรำ ได้ทั้งแกลบได้ทั้งรำเพื่อน แล้วก็ได้ข้าวบ้างเนาะปลายข้าวบ้าง ส่วนมากเจ้าของโรงสีก็จะขี่รถไปหา ตามหมู่บ้านว่าใครสีบ้างก็จะเอาข้าวมาสีให้เนาะ ถ้าไม่ว่างจริงๆก็ไม่ทันจริงๆเจ้า ชาวบ้านก็จะเอามาให้เขาสีให้ที่โรงสีเองเนาะ ตอนนี้สายพานกำลังทำงานอยู่ไม่รู้ ตรงไหนต่อตรงไหนเยอะมากเลยสายพานเพื่อน คนรีวิวไม่รู้การทำงานของโรงสีหรอกเนาะ เป็นโรงสีสมัยก่อนเพื่อนหลายปีแล้วนี่ โรงสีโรงนี้เนาะ มีหลายเครื่องเหมือนกันเนาะแถวหมู่บ้านเรา บางบ้านก็ไม่ได้ใช้งานแล้วแต่บ้านนี้ยังใช้งานอยู่เนาะเครื่องนี้ บรรยากาศช่วงเช้าเนาะ เรามาดูโรงสีข้าวเพื่อนในชุมชนเนาะในหมู่บ้าน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆเนาะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ